ครับผมนะก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทุกคนเลยนักเรียนทุกคนนะสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะก็จะเป็นการแนะนำนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยทุกคนเนี่ยไปลงทะเบียนนะครับ รับอีเมล นะครับอีเมลฟรีนะครับ ข้อดีของอีเมลฟรีตัวนี้คืออะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราสามารถจะใช้พวก Office 365 นะครับ พวกไฟล์ Word พวก PowerPoint นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก Excel อย่างเงี้ยเราสามารถใช้งานได้ฟรี นะครับ แล้วเราจะสมัครกันยังไงนะครับ ก็จะให้สมัครกันทุกคนนะครับ ย้ำเลยว่าต้องทุกคนนะครับ เพราะว่าทำให้ทุกคนแล้วนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวทุกคนจะมีอีเมลเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้เมลโรงเรียนนะครับ ต่อมา นี่ทำยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวอาจจะส่งลิงก์ไปให้ใต้นะครับ ใต้วิดีโอนะหลังจากที่ส่งวิดีโอไปให้แล้วนะครับ จะส่งลิงก์ไปให้นะครับ หรือใครจะทำตามคลิปนี้ก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ไปว่า kpv.ac.th นะครับ ซึ่งเป็นเว็บโรงเรียนเรานั่นเอง นะครับ แล้วก็ให้พวกเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อเราเข้าเว็บมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ให้พวกเราเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างครับ มาล่างสุดเลย นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ ตรวจสอบนะครับ เห็นนะครับ ตรวจสอบอีเมลนะครับ ตรวจสอบอีเมล Office นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ให้เราเลื่อนมานะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลพวกเราทั้งหมดเลยนะครับ ให้พวกเราเนี่ย พิมพ์ชื่อเราลงไป ถ้าใครจำรหัสนักศึกษาไอ้นักเรียนไม่ได้เนี่ย ให้พิมพ์ชื่อจริงลงไปเลยนะครับ เช่น จะหาอนุชานะครับ สมมติว่าอนุชา นะครับ อนุชาก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อพิมพ์อนุชาแล้วเนี่ย เราจะเจอข้อมูลของเรานะครับ ต่อมานะครับ ให้พวกเราเนี่ย จำนะครับ หรือจะจดไว้ในเศษกระดาษก็ได้นะครับ จดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน นะครับ หรือ ใครจะ Copy ไปก็ได้นะครับ แบบนี้กดค้างไว้นะครับ กดตรง รูป ของนิ้วเราเนี่ยค้างไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือกลาก แล้วก็คัดลอกนะครับ คัดลอกตรงนี้นะ คัดลอกข้างบนนี้นะครับ หรือจะพิมพ์ในเศษกระดาษก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงรหัสตรงนี้เนี่ย หลังจากที่เราเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะต้องเป็นรหัสผ่านนะครับ ทีนี้ทำยังไงต่อนะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยมาที่ ตรงนี้ครับ เห็นไหมว่าเขียนระบุไว้อยู่นะครับ เมื่อเราได้เลขแล้วนะครับ ก็ให้เราคลิกที่เข้าใช้งาน นะครับ Office 365 นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย นะครับ เมื่อเราคลิกมาแล้วเนี่ย เราจะได้หน้าตาแบบนี้มานะครับ แล้วเราก็กรอกตรงนี้ก็คือการกรอกอีเมล นะครับ ก็คือช่องแรกนะครับ ก็คืออันนี้กรอกอันนี้ลงไปนะครับ เราก็วางเลยนะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็จิ้มค้างไว้นะครับ แล้วก็วางเลยนะครับ ตรงนี้รหัสเนี่ย เราจะเอาออกไปก่อนนะครับ เราจะทำการคัด นะครับ หรือว่าจะคัดลอกก่อนก็ได้นะครับ คัดลอกปุ๊บแล้วก็ค่อยลบทิ้ง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตรงที่ถ่ายไปโทษทีนะครับแล้วก็กด ถัดไปได้เลยนะครับ ทีนี้ ระบบจะให้ใส่รหัสผ่านนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเมื่อกี้เรามีรหัสผ่านแล้วนะครับเราก็กดวางเลย นะครับ แล้วก็กดลงชื่อใช้อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขอเข้าก่อนแล้วกันนะแต่ยังไม่เปลี่ยนรหัสให้นะครับ ทีนี้เนี่ยก็ให้เราเนี่ยกรอกรหัสใหม่ลงไปนะครับ โดยที่ รหัสผ่านปัจจุบันเนี่ยก็คือรหัสเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับที่เราวางไปนะครับ หรือว่าตัว J เมื่อกี้ตัวใหญ่นะครับ ก็กรอกลงไปให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเอาเป็นค่าเดิมของมันก่อน ส่วนรหัสผ่านใหม่เนี่ยเป็นรหัสผ่านที่เรากำหนดขึ้นมาเองนะครับ กรณีการตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ จะใช้ตัวเลขเฉยๆไม่ได้นะครับดังนั้นใครที่จะใช้เบอร์โทรเฉยๆเนี่ย ตัดข้ามทิ้งไปเลยนะครับ ก็คือว่ามีเงื่อนไขว่าที่รหัสที่จะต้องตั้งนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นตัวใหญ่อย่างนี้ครับ ตัวใหญ่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขตาม อย่างนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ หรือใครใส่เบอร์โทรแล้วก็อาจจะเป็น ชื่อเราก็ได้ ชื่อเราด้านหลังก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราจำได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยรหัสผ่านเนี่ยเอายากๆไปเลยก็ได้ แล้วเราก็จดลงในสมุดของเรานะครับ สมุดคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เวลาใช้เนี่ยก็เอาสมุดขึ้นมาใช้ ดังนั้นนะครับ ย้ำนะ ให้จดรหัสผ่านลงใน สมุดด้วยนะครับ พร้อมอีเมลด้วยนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยลืม นะบางคนอะไรลืม บางทีบอกให้จดก็ไม่จดนะครับดังนั้นให้จดย้ำเลยนะว่าให้จด นะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วทำยังไงต่อนะครับจะขอกลับไปก่อน เมื่อเรานะครับ กรอก อันแรกเสร็จแล้วนะครับ อันที่สองก็คือก็กรอกเหมือนอันแรก นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันรหัสผ่าน เพื่อที่เราจะเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ส่วนตรงนี้ ไม่ต้องไปจำมาแล้วนะรหัสแรกเนี่ยก็คือทิ้งไปเลยนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่แล้วเนี่ย เราก็จำรหัสผ่านใหม่ของเรานะครับ หรือว่าจะลบทิ้งไปเลยก็ได้รหัสแรกนะครับ แล้วก็กรอกให้เรียบร้อยนะ สมมตินะสมมติแต่ยังไม่เพิ่มให้หรอกนะครับ แล้วก็จะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเพิ่มให้เดี๋ยวเจ้าตัวจะ มีปัญหานะครับ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้เลย นะครับ ก็กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขอย้อนกลับไปก่อนนะครับ จะเข้าสู่ระบบให้ดูนะครับ ว่าหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอนี่ยกมาหน่อยนะซ่อนรหัสก่อน นะครับเนี่ยหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานปั๊บ นะครับ เราก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับ ขึ้นหน้าตาแบบนี้มา มันจะถามว่าจะบันทึกรหัสผ่านไหม ถ้าเรา on ในโคมนะครับแนะนำให้บันทึกเลย ถ้าเป็นเครื่องมือถือเรานะ แต่ถ้าไม่ได้ on บนโคมหรือว่าบนมือถือเรา หรือว่า on คอมอะไรเงี้ย อย่าไปบันทึกนะครับ เพราะบางทีเดี๋ยวเพื่อนแกล้งเรา นะครับ เราก็กดไม่เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรา on ในมือถือของเราเนี่ย เรากดบันทึกไปเลย แล้วก็กดใช่เลยครับ เมื่อเราได้มาแล้วเนี่ย เมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะได้หน้าตาแบบนี้มานะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย นะครับ อันนี้สำหรับการใช้งานของ Office นะครับ ของ Microsoft เนี่ย เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เราสามารถใช้ ไฟล์ Word ได้นะครับ แบบฟรีเลยนะครับ ใครสามารถไปดาวน์โหลดมาจาก Google Play ได้เลย นะครับ แล้วก็ เราอาจจะไปที่ ดาวน์โหลดต้องดาวน์โหลดเนาะใช้ในเบราว์เซอร์ไม่ได้นะครับในมือถือ แต่ถ้าในคอมเราสามารถใช้ได้นะครับ ก็ลองไปโหลดกันนะครับ อาจจะเป็นพวก Word อะไรเงี้ยก็โหลดมาได้เลยนะครับ หรือเราอาจจะ นี่มันไม่รองรับ นะครับ ไม่รู้เป็นไร นะ ไม่เป็นไร นะครับ หรือเราจะอาจจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อาจจะ มันจะมีแอปพลิเคชันเห็นไหม Excel ก็ใช้ได้ฟรีนะครับ ตรงนี้ แล้วก็OneDrive เก็บไว้เก็บข้อมูลได้นะครับเผื่อใครมีรูปภาพมีอะไรสำคัญก็สามารถอัพลงได้ นะครับ แล้วก็ PowerPoint เราใช้งานได้ฟรีเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบบางคนแบบติด Activate อะไรเงี้ย ห้องคอมใช่ไหมเราชอบติด Activate กัน แล้วก็ล็อกอินด้วยชื่อเราได้เลย แล้วเราก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ไม่ยาก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีเมลของเรานะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการลงทะเบียนนะครับ การใช้ Office 365 นะครับ แค่นี้เองเลยนะครับไม่ยากไม่ซับซ้อนนะครับ เพราะว่า สมัครให้แล้วแหละ แต่แค่ว่าให้เราไปเปลี่ยนรหัสผ่านเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะใช้ในการเรียนการสอนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้รอยืนยันจาก Google อยู่นะครับ Gmail นะครับเผื่อบางคนแบบใช้ Gmail บ่อยอะไรเงี้ย นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งมาให้นะครับสำหรับการใช้งาน Gmail Gmail เนี่ยไม่ยุ่งยากครับ รหัสจะเซตไว้ให้เลยนะครับ อาจจะเป็นรหัสนักเรียน นะครับ รหัสประจำตัวนักเรียน อาจจะพิมพ์2รอบอะไรเงี้ยไม่ยากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะ ให้ พิมพ์อีเมลของเราลงมานะครับ ในแชทนะครับ ในแชทได้เลยนะครับ ในแชทแต่ละห้องนะครับ พิมพ์ลงมาได้เลยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ